รถกับคอนโดซื้ออะไรก่อนดีนะ เป็นคำถามยอดฮิตของพนักงานประจำที่เริ่มอยากจะมองหาทรัพย์สิน บางคนก็มีรถแล้วเหมือนกัน แล้วเฮ้ยอยากจะลงทุนคอนโดอ่ะลงทุนได้หรือเปล่า วันนี้คลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่ยังไม่มีในส่วนของตัวรถ แล้วก็ยังไม่มีคอนโดหรือบ้านเลย แต่กำลังเลือกอยู่จากประสบการณ์ตรงแล้วจากประสบการณ์ที่ดูแลนักลงทุนมามากมาย ควรจะซื้อทรัพย์สินที่ทำเงินให้เราก่อนค่ะ นั่นก็คือควรจะลงทุนในคอนโดปล่อยเช่าก่อน นอกจากว่าคุณจะมีทรัพย์สินหลักล้านแล้วที่มูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาคุณปล่อยเช่ามีกระแสเงินสดเหลือจากการส่งแบงก์เดือนละ 4,000 5,000 อันเนี้ยคุณสามารถบริหารเงินตรงเนี้ยนำไปผ่อนรถต่อได้ และที่สำคัญเงินก็ไม่ใช่เงินคุณอีก เงินผู้เช่า โดยที่เงินเดือนของคุณก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ได้2เด้ง ได้ทั้งรถ แล้วก็ได้ทั้งคอนโด แล้วก็เผลอๆมีเงินเก็บด้วย วงเล็บ ขึ้นอยู่กับ ศักยภาพของแต่ละคนนะคะ คุณบริหารจัดการเงินยังไง ศักยภาพในการยื่นกู้เป็นยังไง ตรงนี้ต้องมาวางแผนเรื่องของตัวเลขกัน แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณมีรถก่อน แบงค์เขาก็จะมองว่าเงินเดือนของคุณนะคะ ถ้าหากว่าคุณจะมีภาระคอนโดเข้ามานะคะ ศักยภาพในการที่จะส่งแบงค์เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน อันเนี้ยก็ต้องดูด้วยว่าภาระหนี้ของคุณเกิน 40% ไหม มีศักยภาพพอที่จะกู้คอนโดหรือลงทุนเพิ่มได้หรือเปล่า อันนี้ต้องมาวิเคราะห์เรื่องของตัวเลขกัน ในกรณีที่คุณมีรถก่อน แน่นอนค่ะ เงินเดือนคุณ 30,000 จ่ายรถไป 7,000 เหลือ 23,000 อันนี้คือ 100% ที่เงินออกจากกระเป๋าคุณ เพราะเนื่องจากว่าตัวรถมูลค่าตามชื่อเลยค่ะ ลดลง ลดลง ลดลงเรื่อยๆนะคะ เขาไม่ได้เพิ่มรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าในกรณีใครที่เป็นเซลล์อาจจะต้องใช้รถเพื่อทำงานหาเงินมา อันเนี้ยตัวรถก็มีศักยภาพที่จะเพิ่มรายได้ให้เรามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละคน แต่ถ้าในกรณีที่กำลังเปรียบเทียบกันอยู่ ในฐานะที่ดูแลนักลงทุนมามากกว่า 100 ห้องนะคะ แนะนำให้มีคอนโดก่อนค่ะ แล้วให้อสังหาตรงเนี้ยเป็นเครื่องผลิตเงิน สำหรับใครนะคะที่เป็นพนักงานประจำแล้วอยากจะลงทุนในส่วนของตัวคอนโดปล่อยเช่า แต่ไม่มีความรู้ ไม่มีความเชี่ยวชาญ ไม่มีความมั่นใจนะคะ สามารถทัก inbox นะคะ มาปรึกษาแจงได้ค่ะ ก็จะได้ห้องสวยๆนะคะ แบบนี้นะคะที่ดูแลแบบครบวงจรนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวทำเล การยื่นแบงค์และการเดินเอกสารต่างๆ รวมถึงการตกแต่งห้อง สวยๆแบบนี้เลย รวมถึงทำการตลาดปล่อยเช่าให้ด้วย ทีมงานแจงรับจบดูแลทุกอย่างนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นทักกันมาเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย